ย้อนกลับไปประมาณ 22-23 ปีนี่แหละ เราเล่นดนตรีอยู่ที่บายบัสนะครับบายบัสก็คือตรงบขสของปราจีนบุรี แล้วก็นักดนตรีเนี่ย5คนจะมีน้าหน่องหัวหน้าวงนะครับพี่เอกมิสเตอร์ทีมที่พี่เอกเป็นตีกลองมิสเตอร์ทีมนะครับแล้วก็มีพี่จ้ำมือเบสนะครับแล้วก็มีพี่ทิศมือกีตาร์นะครับ
อืม มือกลอง
มือคีย์บอร์ดเป็นหัวหน้าวงน้าหน่อง แล้วก็มีแดนเซอร์มีพี่นะครับมีพี่เป็นแดนเซอร์ด้วยเป็นนักร้องด้วยแล้วก็เต้นด้วย
ค่ะ
อืม
นะครับแล้วก็มีแบงค์เพื่อนตอนนี้แบงค์เสียชีวิตไปแล้วแล้วก็มีเคนตอนนี้เคนเต้นให้พิทักษ์นัตโกทุ่งปัจจุบันนี้นะครับแล้วก็มีเจ้าเดชก็ เราทำงานก็เหมือนครอบครัวแหละแล้วก็เราได้ยินข่าวลือว่าข้างหลังเนี่ยมันจะเป็นป่าแบบรกร้างมาก
อืม
เขาบอกมีบ้านอยู่หลังหนึ่งเป็นกระสือ
อืม
นึกออกไหมฮะ
อืมอืมอืม
เราได้ยินข่าวเนี้ยมาสักพักแล้ว
ครับ
พวกเราเนี่ยพี่เนี่ยวัยรุ่นไง
ห้าว
น้านองไปดูกระสือกันเถอะ
ค่ะ
เออ
น้าหน่องเนี่ยเป็นคนพื้นที่เป็นคนปราจีนแหละกูอยู่ที่นี่มากูคงไม่อยากดูเจอผี
อืม
อืม
กูอยู่ปีเว่ของกูจะโชว์ทำไม แล้วนี่พี่เอกมิสทีมก็เป็นคนปราจีนบุรีเหมือนกัน
อืม ค่ะ
เราก็ลุมเล้าจนแบบน้าบอกอ่ะไปก็ไป
อืมพิสูจน์หน่อย
พิสูจน์หน่อย
ครับ
นัดกันเลยคืนนั้นเลิกงานไปรถคันเดียวรถคันของน้าหน่องเนี่ยรถน้าหน่องเป็นรถ muscle car นั่งอัดกันไป
อืม
มันไม่ได้ไกลนะ บายบัสอยู่ตรงบขสขับมาประมาณ200กว่าเมตรก็เจอป่าแล้ว
ค่ะ
อืม
มันอยู่หลังห้องแถวที่พี่หมูเจ้าของบายบัสเขาสร้างไว้ให้นักดนตรีกับนักร้องพักแต่ต้องบอกว่าหลุดจากตรงข้างหลังห้องพักเนี่ยมันเป็นป่าที่มืด ตึ๊บก็ขับเข้าไป มันจะมีทางเข้าไปแล้วก็ไปจอดรถแล้วก็นั่งอยู่รถกันเนี่ย แล้วก็มันนั่งอัดอยู่แล้วก็ออกมาจากในรถ
อืม
แล้วมันมีบ้านอยู่หลังนึงนั่งจากที่เรานั่งตรงสมมติว่านั่งตรงเนี้ยนะแน
อืม
ค่ะ
นกับพี่กับเจมเนี่ยมองเข้าไปเนี่ย <coughs> ห้องน้ำในตึกเนี่ย
อืม
ตึกแต่ชั้นเนี้ย
อ่าฮะ
ค่ะค่ะ
ห้องน้ำเนี่ยประมาณนี้แหละเราเห็นบ้านหลังนึง
อืม
อืมจากจุดที่เรายืนอยู่
ใช่ครับ
บ้านอยู่ตรงนั้น
ตรงนั้นอยู่หลังเดียวแต่ว่าเธอออกไปอยู่เนี่ยมันก็มีบ้านนะแต่ไกล
50 เมตรราวๆประมาณ 50เมตร
<coughs> ประมาณนั้นแต่ป่ารกร้างมากแล้ว แปลกตรงที่ว่ามันมีบางอย่างที่ไฟมันลงมามันเหมือนแสงดวงจันทร์
อื
อืม
ม
นะครับลงมาแล้วก็หน้าต่างเปิดอยู่
ค่ะ
ครับ
เราก็นั่งกันอยู่เนี่ย ทั้งวงดนตรี5คนพี่4คน9คนนั่งรอดูกระสือ
อืม
โดยที่ไม่มีจุดหมายเลยว่าจะเจอไม่เจอ
อืม
แค่อยากมาดูกระสือก็มา
แค่อยากมาดูนั่งอยู่นานมาก เป็นชั่วโมง2ชั่วโมง
อืม
จนแบบเฮ้ยกลับเถอะ น้าบอกเฮ้ยกลับเถอะกลับเถอะกลับเถอะ
ไม่น่าเจอแล้ว
ไม่น่าจะมีละอืม
ปรากฏว่า มันมีไฟ ลอยมา
อืม
ตอนแรกเราคิดว่าเป็นหิ่งห้อย
อ่า
อืม
แต่หิ่งห้อยเนี่ยดวงมันใหญ่
อืม
เออ
มันวูบวาบวูบวาบลอยมาเรื่อยๆลอยมาเรื่อยๆแล้วสะกิดกันเฮ้ย
อืม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อืม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สิ่งที่เรารอคอย
ใช่มาแล้วน้าบอกเฮ้ยหิ่งห้อยเปล่า หิ่งห้อยนะมันจะดวงใหญ่เลยนี้มันเป็นดวงสีออกส้มๆแล้วลอยมาเรื่อยลอยมาเรื่อยแล้วลอยค้างอยู่ตรงเกือบถึงหน้าต่าง
อืม
เออ
ค้างอยู่พักใหญ่เลยแล้วอยู่ตรงนั้นนานมากแล้วเขาก็ตัดสินใจลอยเข้าไปในหน้าต่าง
อืม
เข้าไปในบ้านหลังนั้น
ลอย ใช่ครับลอยเข้าไปเลย
ค่ะ
แล้วทีนี้ทุกคนก็หันมองหน้ากันว่านี่แหละใช่แน่นอนคือ
อืม
เออ
กระสือ แล้วก็อยู่นั้นอีกสักแป๊บหนึ่งเพื่อให้มันเงียบๆก่อน
ค่ะ
อืม
แล้วหน่องก็สตาร์ทรถแล้ว ขับกลับแล้วเราก็แยกย้ายกัน
ไปเลยไม่ได้ดิเดี๋ยวเขารู้ว่าเรามาแอบดู
ณเวลานั้นคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นเราคิดว่าน่าจะแบบ คิดว่าเขาคงได้ยินหรือเปล่า
อืม
แต่ต้องบอกคุณผู้ฟังว่าสิ่งที่ผมกับน้องดนตรีและเพื่อนๆเห็นเนี่ยสรุปไม่ได้นะครับว่าเป็นกระสือหรือว่าเป็นอะไรแต่ว่าสิ่งที่
อืม
อืม
เราเห็นเนี่ยเราเดาได้ว่าน่าจะเป็น กระสือเหมือนที่โบราณโบราณเขาเล่า
อืม
กันมา
อังคารคลุมโปง